มันก็สิสู้กิน
มาม่าแซ่บๆ เด้อ มาแซ่บขนาดได้ไหม
เอาล่ะกระเทียม สิยากหยัง ส่ำผัดมาม่าซื่อเนาะ นี่ สูตรนี่บ่ได้บอกไผเด้เนี่ย
บอกไผได้นะ
บ่ สูตรนี่คิดเป็นมาจาก หอมอยู่แล้วเนาะ หอมแล้วเนาะ เชฟเนาะ
โอ้โอ้ พอ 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 มีเขียวอยู่ มีเขียวอยู่
ใส่มาม่า
อ้าว นี่ ดา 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 สาดลงไป นอก นอก นอก
ใส่บักเขือเทศนำเนาะ
ใส่เขือเทศสิ มือ มือ โอ้ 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 โอ้
ใส่เครื่องปรุง
หยอดลงไป
รุ่นนี้บ่ต้องซิมเด้ บ่
ใส่อีก ใส่อีก
ชูรสตัวเนาะ
ของแซ่บของนัว ใส่ลงไป เออ ใส่อีก ใส่อีก
ใส่ซอสฝาเขียว โอ้ หมวกก็ได้เนาะ
ลงไป ใส่อีก ใส่อีก ขาดยังบ่ ขาดยังบ่นี่
หมวกข่อยก็เป็นตีละ
หมวก
หมวกเชฟบ่มี
ต้องเดียวนะ อันนี้
มักหวานปะ
หวานบ่ บ่ มันเป็นเบาหวาน อ่ะ จะลืมยังบ่ จะลืมยังบ่นี่
ปลาแดก เดี๋ยว
จะลืมเลย
นี่
เออ ยัง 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 หยอดลงไป
ทุกเมนูไผบ่เคยพลาดเด้นี่ สูตรเด็ดเด้นี่ โอ้
โอ้โห โอ้โห
ซิมเบิ่งบัดนี้ สิยากหยังให้เรากินซื่อ ซิมเบิ่งบัดนี้ เป็นไดบัดนี้ นั่นล่ะ บ่ยากดอก จำไว้มันลุ้น เอาปะ เออ แต่กินไป <laughs> คือติอีก